ใช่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 
เลือกจะมาเป็นนักขายมาทำงานขายทั้งทีต้องมีคุณสมบัตินี้อย่างแรกนะครับ
ใช่ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บอาจารย์บีนะครับ
ครับบอลลี่ครับผม
ครับกลับมาพบกับ EP ที่2นะครับกับคุณสมบัติของนักขายที่โลกต้องการนะครับใน EP แรกเนี่ยเราพูดกันไปถึง4คุณสมบัติแล้วนะครับ
สี่อันแล้ว
4 อันแล้วนะครับโอเคงั้น EP นี้เรามาต่อให้มันสมบูรณ์นะครับเราจะเพิ่มอีก3คุณสมบัติที่เหลือนะครับอันต่อไปคืออะไรครับ
อือฮึ อือฮึ สิ่งที่มันสำคัญสำหรับนักขายครับที่โลกต้องการนะคือเริ่มหัดที่เอาข้อมูลทั้งหมดที่มีมาใช้หรือบางที่ง่ายๆครับเริ่มจากอ่านแคตตาล็อกอ่านจากแบบยอดขายเข้าอะไรนะโปรแกรมพวกซอฟต์แวร์ที่เซลล์สามารถเข้าได้กลับไปดูยอดขายย้อนหลังครับว่าลูกค้า account ของคุณแต่ละคนเนี่ยเขาซื้อเนี่ยเขาชอบซื้อกันช่วงไหนบางที่เขาวิเคราะห์กันถึงขนาดนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าเราก็ต้องเริ่มที่จะเริ่มใช้ข้อมูลตรงนี้ให้เป็น
หมายความว่านักขายที่โลกต้องการคือดูข้อมูลเป็นวิเคราะห์ข้อมูลได้ไม่ได้สักแต่ว่าทำงานหนักอย่างเดียว
อืม
ดูข้อมูลแล้ววิเคราะห์ได้นี่ก็ช่วยให้คุณว่าทำงานน้อยแล้วแต่ว่าได้
ใช่นอกจาก work hard แล้วก็ต้อง work smart
ใช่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 ซึ่งบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่สำคัญนะครับ
อ่า ครับผม
ข้อต่อไปนะครับคุณสมบัติที่6นะครับที่โลกต้องการนะครับก็คือความสม่ำเสมอความสม่ำเสมอคือยังไงครับคุณบอลลี่
อ่า ความสม่ำเสมอเมื่อกี้หลายๆอย่างที่เราคุยคุณสมบัติทั้งหมดทั้งปวงมาเนี่ยมันคือคุณสมบัติที่ทำให้ เรามีโอกาสที่ขายของได้ถูกไหมแต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือมัน
ใช่ใช่ใช่
เราเป็นนักขายครับเราอาจจะต้องพึงระลึกไว้เลยว่า มันอาจจะไม่ใช่ในการขายที่เราจะปิดการขายจากการที่เจอลูกค้าเจอหน้าครั้งเดียว
ครับ
มันเหมือนเราเป็นคนแปลกหน้าเจอเขาอะครับ
ขอให้เธอไว้ใจในคนแปลกหน้าคนนี้
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมเพราะงั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือ นอกจากเรื่องสินค้าแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องของตัวตนของคนขายแล้ว
ครับ
ว่าคุณพิสูจน์ตัวเองให้ลูกค้าเห็นได้หรือเปล่า
ใช่ใช่
ว่าคุณ มีเป็นเซลล์ที่ตั้งใจจริงมีความซื่อสัตย์จริงมีความตั้งใจดีจริงและมีความรู้จริงพวกนี้มันจะสะท้อนออกมาเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอในการทำงาน
จากประสบการณ์ผมจะไปขยันช่วงปลายเดือนแต่ไปขยันปลายเดือนคือโหช่วงปลายเดือนนี่ขยันเป็นม้าเป็นวัวเลยนะครับแต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนใหม่ก็คือเป็นนักขายที่มีพฤติกรรมคือขยันตั้งแต่ต้นเดือนนะครับแล้วก็แบบทำงานตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็เปลี่ยนเหมือนพีระมิดที่กลับหัวก็คือว่าช่วงต้นเดือนขยันและ
อืม อ่า
achieve ยอด
อืม
achieve เป้าให้ได้เร็วที่สุดนะครับแล้วช่วงปลายเดือนที่คนกำลังหายอดไปขอออเดอร์ขอ
อืม
PO เนี่ยคุณไปใช้ชีวิตแล้วคุณสบายๆแล้ว คุณแบบแล้วผมเคยเป็นนะช่วงที่แบบบางช่วงที่แบบว่าเราไม่มีความสม่ำเสมอพอเรายอดขายยังไม่ถึงเวลามา training เนี่ยเวลา Product Manager train อะไรก็ไม่เข้าหัวมันใจจิตใจมันห่วงเรื่องของยอดขายมันอยู่กับลูกค้าเอ๊ะจะ
อ่า ใจมันไม่อยู่กับของแล้ว
PO อันนี้มันจะลงไหมอะไรเงี้ยซึ่ง
อยากจะออกจากห้องไปโทรศัพท์เหลือเกินอ่า
ใช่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 อะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้มันก็ไม่ work ทั้งตัวคุณแล้วก็ไม่ work ทั้งทีมแล้วก็บริษัทของเราฉะนั้นฝึกนิสัยเป็นคนใหม่คือมีความสม่ำเสมอนะครับ
อ่าครับ
อันสุดท้ายครับก็คือเรื่องของการเขาเรียกว่า
อืม
quality control ตัวเองนะครับหรือว่า QC ตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับผมบอกว่านี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ผมเนี่ย2 ปีครึ่งผมสามารถก้าวมาเป็น sales trainer นะครับ